ขับรถอยู่ไม่ว่างรับสาย ปฏิเสธสายที่เราไม่รับอย่างมีมารยาททำแบบนี้ค่ะค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาตั้งค่าโทรศัพท์มือถือของเราในขณะที่เราเนี่ยขับรถอยู่เนาะ อย่างเช่นตอนนี้ขับรถอยู่นะ แต่มีสายเรียกเข้าเราก็อาจจะไม่สะดวกที่จะรับสาย เพราะฉะนั้นน้ำก็จะมาพาทุกคนดูวิธีการตั้งค่าโทรศัพท์ในการปฏิเสธสายที่เราไม่รับในขณะขับรถแบบมีมารยาทนะคะทุกคน อันดับแรกก็ให้เราเนี่ยปัดตัวนี้ก่อนนะคะ ปัดขึ้นของโทรศัพท์มือถือของเรา จากนั้นให้เรากดไปที่ตัวจุดวงกลมสามจุดตัวนี้ค่ะ กดแตะไปหนึ่งทีนะคะ และให้เราหาตัวที่ขึ้นคำว่าโหมดมอเตอร์ไซค์ตัวนี้ค่ะ กดแตะไปหนึ่งทีอ่ะกดค้างนะคะทุกคนขออภัยค่ะ กดค้างแล้วก็ย้ายเขาออกมา เอาออกมาไหนนะอ่ะตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้ เอาออกมาตัวนี้นะคะ จากนั้นพอเราย้ายเขาออกมาแล้วให้เรากดออกค่ะ กดมาสู่หน้าจอหลักเหมือนเดิม ทีนี้ก็ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่า และให้เราเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น และกดไปที่ตัวนี้ค่ะ โหมดมอเตอร์ไซค์ และให้เรากดแตะไปที่ปฏิเสธสายเรียกเข้า กดแตะไปหนึ่งทีค่ะ และให้เราเลือกนะคะว่าเราต้องการปฏิเสธสายเรียกเข้าทั้งหมดไหมในขณะที่เราขับรถ หรือว่าในขณะที่เราเปิดตัวนี้อยู่ นี่นะคะ ของน้ำเป็นปฏิเสธสายเรียกเข้าทั้งหมดค่ะทุกคน จากนั้นกดย้อนออก ต่อมาค่ะ ตอบกลับอัตโนมัติด้วย เอส เอ็ม เอส กดแตะไปหนึ่งที และให้ทุกคนทำการเปิดนะคะ ให้เหมือนของน้ำ โอเค พอเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วกดออกค่ะ เพียงเท่านี้เวลาที่เราขับรถนะคะ ทุกคนก็ให้เราแค่ปัดหน้าจอแล้วก็กดเปิดโหมดตัวนี้ไว้ก็พอค่ะทุกคนกดแบบนี้ แล้วก็กดยอมรับและดำเนินการ นี่ค่ะ ยอมรับและดำเนินการ อ่า ปัดปัดแล้วก็กดใช้ทันที อืม ทีนี้นะคะ เราก็ปิดเครื่องมือถือแล้วก็ขับรถไปได้เลยค่ะ พอมีใครโทรมานะคะ โทรศัพท์ของเราเขาก็จะปฏิเสธสายเรียกเข้าให้เราเอง และก็จะมี เอส เอ็ม เอส ส่งไปให้บุคคลนั้นๆที่โทรเข้ามาหาเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ